ผู้ใดที่ทำบุญใหญ่ บุญมหากุศลสามสิ่งนี้ ในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา อานิสงส์สูงส่งแรงกล้า แผ่บารมีถึงสามโลก ธรรมะสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอาสามสิ่งที่หากทำในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาแล้ว อานิสงส์สูงส่งแรงกล้า มาฝากกัลยาณมิตร เพื่อได้น้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีองค์ประกอบ แห่งพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ คือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ วันอาสาฬหบูชา จึงเป็นวาระอันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่พุทธศาสนิกชนต่างร่วมใจกันมาระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญดังกล่าว ด้วยการปฏิบัติบูชา พระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่มีน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้น หาที่สุดมิได้ ที่ประทานหลักธรรมนำชีวิต ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ตลอดจนธรรมะปฏิบัติ แล้วยังมีพระภิกษุสงฆ์สาวก เป็นธรรมทายาท สืบทอดคำสอน และเป็นครูสอนศีลธรรม ให้แก่มวลมนุษยชาติ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด คำว่าอาสาฬหะ แปลว่าเดือนแปด ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชานั้น สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ครั้งพุทธกาล ซึ่งเป็นการประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรก หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ล่วงมาสองเดือนแล้ว วันนั้นเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นมคธ ทรงแสดงปฐมเทศนา ชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ประทานให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เนื้อหาหลักธรรมนี้เกี่ยวข้องกับข้อปฏิบัติตน ตามเส้นทางสายกลาง ไม่สุดโต่ง ไม่หมกมุ่นในกามสุข ที่ทำให้กิเลสห่อหุ้มใจ และไม่ทรมานตนเองให้เป็นทุกข์ ให้ฝึกปฏิบัติแนวทางดำเนินชีวิตแบบพระอริยเจ้า คือ มัชฌิมาปฏิปทา อันประกอบด้วยมรรคมีองค์แปด และดำเนินจิตตามอริยสัจสี่ ซึ่งเมื่อได้ปฏิบัติแล้ว จะเป็นหนทางนำไปสู่ความสงบ ระงับกิเลส จนกระทั่งดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง เข้าถึงความสุขอันไพบูลย์ อันบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว พระอัญญาโกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ เป็นบุคคลแรกที่เห็นแจ้งรู้แจ้ง ตามคำสอน เป็นพยานการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ จึงทำให้เกิดองค์ประกอบแห่งพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ คือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ดังนั้นหากผู้ใดได้ทำสามสิ่งนี้ จะเกิดผลบุญใหญ่มหากุศล ที่มีอานิสงส์แรงกล้า แผ่บารมีไปถึงสามโลก นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มบุญบารมีให้ตนเอง แล้วยังแผ่ไปถึง มนุษย์โลก เทวโลก และพรหมโลก สิ่งที่พุทธศาสนิกชน พึงกระทำในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ได้แก่สิ่งที่ต้องทำ ประการที่หนึ่ง คือ การทำบุญตักบาตร หรือนำอาหารหวานคาว ไปถวายพระที่วัดใกล้บ้าน ด้วยใจที่ปิติยินดี ทั้งก่อนที่จะให้ทาน ระหว่างให้ทาน และเมื่อให้ทานไปแล้ว สิ่งที่ต้องทำประการที่สอง คือ ฟังพระธรรมเทศนา ผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง ย่อมเข้าใจชัดสิ่งที่ได้ฟังแล้ว ย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้ ย่อมทำความเห็นให้ตรง และจิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใส สิ่งที่ต้องทำประการที่สามคือ เจริญสมาธิภาวนา และเวียนเทียนประทักษิณ รอบโบสถ์หรือพระเจดีย์ เพื่อแสดงความเคารพนับถืออันสูงสุดต่อพระรัตนตรัย อานิสงส์ที่เป็นปัจจุบันการในการนั่งสมาธิเจริญภาวนา คือทำให้ความจำที่ดีขึ้น ปรับปรุงการไหลเวียน ลดการป่วยเรื้อรัง ลดความเครียด ลดปัญหาการนอนหลับ และลดภาวะซึมเศร้า การเจริญสมาธิภาวนานั้นมีสองแบบดังนี้ หนึ่ง การเจริญสมถภาวนา คือการจดจ่ออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพื่อให้จิตสงบ สอง การเจริญวิปัสสนาภาวนา คือการพิจารณาไตรลักษณ์ การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป โดยตามหลักการแห่งการสร้างบุญแล้ว การภาวนาเป็นการทำบุญใหญ่ที่สุด ลงทุนน้อยที่สุด ง่ายที่สุด แต่การจะไปให้ถึงบุญสูงสุด ด้วยการเจริญภาวนานั้น กลับเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับคนทั่วไป การทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ด้วยการนั่งสมาธิ การไหว้พระสวดมนต์ การน้อมพิจารณาความจริงของชีวิต เพื่อให้สภาพจิตใจมีความสะอาด สว่าง สงบ อยู่เหนือความโกรธ ความโลภ ความหลง และการเชื่อในบาปบุญคุณโทษ การมีสติปัญญาที่บริสุทธิ์ ปราศจากอคติ ลำเอียง มองโลกตามความเป็นจริง ช่องธรรมวิถี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ได้ปฏิบัติครบทั้งสามประการนี้แล้ว จะเกิดความปิติยินดี อิ่มใจกับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ท่านได้ทำ ขอบุญกุศลนี้จงเกื้อหนุนให้กัลยาณมิตร คิดหวังสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา จะนอนหลับให้ได้เงินหมื่น จะนอนตื่นให้ได้เงินแสน ชีวิตไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ ประสบแต่ความสุขความเจริญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ